หนักที่สุดแล้วคือตั้งแต่โดนพระอาจารย์เป่า เข้าไปทั้งสองข้างนะครับก็แบบมีอาการแบบ คือมันผมน่าจะแบบว่าของพี่เขา แค่ข้างๆไว้ผมจิ้มเข้าไปลึกนิดนึงคราวนี้เข้าเข้าผมแบบมันเข้าเยอะเนาะแบบเต็มแม็กซ์เลยของอาจารย์นะครับแล้วก็แล้วเราเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ นะครับไม่ไม่คือแบบไม่ไม่ไม่มีการสูบพวกนี้ด้วยนะครับเราก็เลยแบบเหมือนแบบมันคลีนอะเนาะมันก็เลยกลายเป็นแบบไม่เคยเจออาการแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ ครั้งที่เข้าไปเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามึนเลยปุ๊บแบบ น้ำตาไหลปื๊ดออกมานะครับแล้วก็แบบคือผมนะมีอาการคือผมเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วยนะครับคือจะชอบเวลาเปิดแอร์กลางคืนเนี่ยจะมีอาการแบบเป็นหวัดแล้วจะต้องลุกขึ้นมาจามแบบโอ้ยน้ำ น้ำมูกไหลอะไรพวกนี้ครับบางทีคือต้องปิดแอร์เลยใช้ไม่ได้เลยคือมาเจอตัวนี้ปุ๊บเหมือนแบบมันขับออกมาครับ ออกมาเยอะมากเลยที่แบบจากก่อนที่จะเป่ามันก็ไม่ได้มีอาการที่แบบจะมีเสลดอะไรเนาะพอเป่าไปปุ๊บรู้สึกว่า มันแบบมันตีออกมาเลยนะครับออกมาทั้ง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 จมูกทั้งแบบความเป็นเสลดครับคายออกมาแบบมันไหลออกมาเองเลยนะนะครับเราก็เลยแบบอุ้ยพอออกมาแบบผ่านไปประมาณห้านาทีเนาะก็เลยแบบ พอพอแบบคายออกแล้วเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยมันโล่งหมดเลย ทั้งในคอทั้งในจมูกนะครับมันโล่งไปหมดเลยแล้วแล้วในช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนจุดพีคเนาะมันจุดแบบ ปื๊ดแบบในสมองมันจะ ปึ๊บแบบเสี้ยววินาทีอะครับมันจะ drop ไปเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกๆแล้ว แล้วแล้วมันก็จะเริ่มฟื้นๆแบบตาเราก็พอพอดีจังหวะผมก็ลืมตาขึ้นมาเราก็แบบตาเราก็สว่างขึ้นแบบปกติคือนอนดึกอยู่แล้วนะครับทำงานดึกเรารู้สึกว่าตาเราอะสว่างแบบสว่างขึ้นแบบใสขึ้น แล้วพอนั่งไปสักพักมันก็ยังมีอาการมึนๆอยู่เนาะเพราะว่าแบบไม่เคยเจออาการแบบนี้ครับก็เลยแบบประทับใจแล้วก็ชอบมากนะครับแล้วก็คือแบบเราได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้แล้วก็คือที่ที่ประทับใจคือเมื่อคืนเนี่ยผมนอนตีสามครึ่งนะครับ ตีสามครึ่งแล้วผมมาตื่นผมก็ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณหกโมงผมตื่นก่อนนะครับโดยนาฬิกายังไม่ทันปลุกเลยนะผมเด้งดึ้งขึ้นมาโดยแบบ คือเป็นอะไรที่แบบแปลกมากซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมแบบมันมันเหมือนร่างกายเรามีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกเรามั่นใจมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีพลังงานคิดบวก มันมันเพิ่มมากขึ้นบางทีเราอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเครียดเราทำงานเยอะนะครับทำงานเกี่ยวกับพวกไอทีอะไรพวกนี้มันต้องคิดแล้ววิเคราะห์อะไรต่างๆทำให้เราต้องเก็บข้อมูลเข้ามาในหัวเยอะมากนะครับพอได้แบบเหมือนโดนโดนของพระอาจารย์เนี่ยครับมาช่วย นะก็คือประทับใจจริงๆแล้วคือมันเหมือนคลีนออกไปแล้วเราเหมือน reset ตัวเองแล้วก็ทำให้เราแบบ อ่ารู้สึกมั่นใจแล้วก็จะจะแบบ แชร์แบ่งปันประสบการณ์แบบนี้สำหรับทุกคนเนาะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะท่านต่อไปค่ะ